นี้นะคะ เรามีสมาชิกใหม่คือพ่อหนุ่มน้อยคนนี้ค่ะ แล้วทีเนี้ยเราอะจะพาเขามาทำงาน ซึ่งเรากำลังคิดอยู่ว่านี่อยากให้เขาทำงานเป็นแบบดีเจนะคะ ในในบาร์นะคะ ไหนดูซิว่าทรงผมอันนี้ผ่านไหม นี่ทรงผมได้มาใหม่นะเนี่ย เก๋กูด แต่งตัวหล่อเชียว อ่ะเริ่มมาเลยค่ะ แล้วก็จะดูซินี่อันนี้เราเป็นคนตกแต่งเอง ไหนขอดูหน่อยซิว่าเราจะแก้ไขยังไงดี เหลืออะไรที่ยังไม่ซื้อบ้างเนี่ย อันนี้เหรอ อันนี้ยังไม่ซื้ออีกเหรอเนี่ย อ่ะซื้อเลยละกัน ไหนหน้าเอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ข้างในสิ เออตรงนี้แหละ โอเคเลิศ ไหนดูซิว่าสีอื่นเลิศไหม สีเขียวเลิศสุด เพราะว่าฟรี ไม่ต้องเพิ่มตังค์เปลี่ยนสีนะคะ โอเค เสาไฟอะไรอย่างนี้เราก็มีแล้วเนาะ ไหนขอลองดูซิว่าเรา อันนี้ส่วนใหญ่มันมากับที่ร้านเนาะ มันก็จะอาจจะเปลี่ยนสีได้น้อย แต่ว่าเราว่าสีนี้ดูเด่นสุดแล้วนะ แล้วอันนี้ล่ะ อ๋อเปลี่ยนฐาน เอาเป็นสีขาวแล้วกัน เปลี่ยนบ้าง เราต้องปรับปรุงร้านนะคะ ปีใหม่แล้ว แบบว่าคนอื่นที่มาเที่ยวร้านเราก็จะแบบ เออ มีอะไรแปลกใหม่บ้างเนี่ย สีนี้ สีแดงดูเด่นอยู่แล้วเนาะ เลิศ ไป เบาะโซฟาของเรา เอาสีขาวบ้าง เปลี่ยน ร้านเราจะทำแบบเป็นโทนแบบชมพูชมพูนะคะเมื่อก่อน แต่ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนละ เราก็จะเอาเป็นขาวๆบ้างเนาะ อันนี้ขาวอยู่แล้ว เหลือเก้าอี้สิ เก้าอี้สีขาวเท่าไหร่อะ สามบาท สีขาวดีไหมทุกคนว่า ขาวก็ได้อะ ปลดล็อกก่อน แล้วก็ตัวนี้อะ สีขาวเหมือนกัน นี่ เลิศ ร้าน ร้าน ในที่ทำงานของเรานะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะให้เขาทำงานไปเรื่อยๆ จะได้เพิ่มค่าประสบการณ์นะคะ ได้ ได้ เออ ดาวเยอะๆ จะได้ผ่านงานไวๆ เออ เราลืมไป เดี๋ยวเราพาไปทัวร์บ้าน บ้านอีกหลังหนึ่ง ก็คืออันนี้ บ้านอันนี้ใช่ไหม นี่ ที่มีกันอยู่ห้าคน เราอะ เราเปลี่ยนใหม่เลย นี่เราจัดใหม่นะทุกคนดูทีละมุม นี่เป็นไงโซนกินข้าว จึ้งมาก นี่แล้วก็เอาลำโพงมาไว้ตรงนี้ เอาม่านกั้นละค่ะ อ่า มีนาฬิกามาด้วยเนี่ย เข้ากับบ้านนี้มากนาฬิกา แล้วก็ ก็จะเป็นครัวเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะบ้านไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็อันนี้ก็อาจจะอ่านหนังสือเล่นได้นะคะ อ่า ต่อไปเราก็จะเข้าไปห้องนอนที่หนึ่ง ก็จะมี อ่า ทำภารกิจเล่นงานอดิเรกก็คือกีตาร์นะ อ่า แล้วก็นี่เลย อันนี้คือเตียงนอนที่หนึ่ง นี่โคมไฟอันนี้เก๋มาก อ่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนเบบี เป็นหมี จริงๆหมีมันเปลี่ยนสีได้ปะ ไหนลองดูสิ ถ้าเราเอาหมีสีอื่นอะ ได้ไหมอะ เอาหมีสีอะไรดีอะ สีเหลืองเหรอ โอ้ยมีแค่นี้เองเหลืองเขียว เอ้ยเอาสีนี้ดีกว่า แต่มันดูออกทองทองไปไหม อันนี้ดีกว่า โอเค อ่ะห้องนอนเด็กนะ ก็จะมีหน้าต่าง แล้วก็อันนี้คือที่อาบน้ำ จริงๆย้ายหน่อยก็ได้นะ อยู่สักตรงตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็อันนี้คือห้องนอนใน อุดมคติของฉันเองก็คือทุกอย่างนะคะ ก็จะ เน้นชมพูชมพูไปก่อน อ่า โอเค แล้วก็มีโซนหลังบ้านนั่ง อันนี้นี่ อันนี้ไว้ล้างมือเล่นนะคะ แล้วเวลาเล่นอะไรมาจับของนู่นนี่นั่น แล้วก็ตากผ้าตรงนี้ได้ อุ้ยต้นไม้บัง แล้วก็เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านสิ หน้าบ้านก็ ไม่มีอะไรเหมือนแปลกใหม่มากนะคะ คล้ายๆเดิม แล้วก็ย้ายพวกต้นคริสต์มาสอะไรเงี้ยมาไว้ข้างหน้า โอเค เดี๋ยวขอดูไกลๆหน่อยว่าภายนอก อ่า นี่ก็จะประมาณนี้ นั่นคือบ้านเรา ชอบประตูนี้มากเลยประตูเลื่อนนะนะ ประตูเข้าหน้าบ้าน นี่ อันนี้นะคะ ชม ชมบ้านพร้อมกัน จริงๆมีของอีกเยอะมากเลยนะ เนี่ยของเราอะเยอะไหม คนดูดิ แต่คือไม่มีที่จะไว้แล้ว ไม่รู้จะไว้อะไร อุ๊ย มีอันนี้ด้วย นั่งยาง นั่งยาง เอา เอาต้นไม้มาตรงนี้ดีกว่า อ่ะ อันนี้เอาไว้แบบชมวง ชมวิวได้ อ่ะ ต้นไม้มาอยู่ตรงนี้จะได้ไม่เกะกะมาก โอเค ตอนนี้เราก็ขยายพื้นที่ไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็เหลืออีกหลายอันอยู่ เพราะว่า เงินเราไม่พอ เราซื้อของแบบ จนเหลือหมื่นหนึ่งพัน อ่ะ โอเค พอแหละ เดี๋ยวเราก็จะไปดูนะคะว่า คนนี้เนี่ยทำงานเสร็จหรือยัง ได้แล้ว เก้าสิบพอดีเลย โอเค เลเวลที่หนึ่งผ่าน แต่ว่าเราขอพาคนนี้กลับบ้านก่อนนะ เพราะว่านางแบบว่าพลังงานจะหมดละ มาอาบน้ำก่อน อุ๊ย ไม่ได้มันโป๊ห้ามดู ห้ามดูผู้ชายอาบน้ำ ไม่ได้น่าเกลียด อ่ะ เห็นแค่ แค่หลังพอ อ่า โอเค ต่อไปก็ไปห้องน้ำนิดนึง ไปขับถ่าย แล้วเดี๋ยวเราจะพาเขาไป ทำงานต่อนะคะ อาชีพของเขาก็คือเป็น ดีเจ ก็ทำไปเรื่อยๆ
Rudan. Frank. Varnar. B. Buddy.
โอเค โอเคผ่านไปได้ด้วยดี กับคนนี้ อ่า เดี๋ยวเราก็จะให้เขาทำงานยาวๆไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
Double do.
ไม่มีอะไรต้องทำแล้วก็ทำงาน
Kazi.
อันนี้ก็จะแบบเออ
Yeb. Gabetso. Oh!
ให้แต่ละคนก็ทำงาน แล้วก็เก็บเงินไปเรื่อยๆ
Bama? Sasame Bonada.
เพราะว่าตอนนี้เราต้องการ
Duba!
เงินเพื่อไป
Hmm.
ทำอะไรหลายๆอย่าง อ่า แล้วอันนี้ก็มาเดทอยู่ มาเซฮายหน่อยสิ
Puzzle
Google.
Jana, Double Grabba. Uh-huh.
นี่อันนี้คือชุดใหม่ด้วยนะ
Good luck.
เห็นไหม
Darna.
น่ารักมากสี
Mm.
Bardubi Yodbon.
Millet. Uh-huh. Leppy.
Uh-huh.
Arboguinchi.
แล้วก็
Planet.
Hugo
คนนี้ล่ะ
Leppy.
Babu. Gamjaba Zoo.
เดี๋ยวเราขอเปลี่ยน
Zorn Flavi. And
เปลี่ยนชุด
Lahasa
Liska.
Glebel.
แต่งตัวก่อน แต่ชุดนี้เพิ่งได้มาใหม่นะ แต่รู้สึกว่ามันไม่ มันไม่เบลเลยอะ ใช่ไหม มันดูเสื้อ เสื้อจริงๆแล้วถ้าใส่แล้วมันจะได้ค่าประสบการณ์อะไรเพิ่มเนี่ย แต่เรารู้สึกว่ามันไม่น่ารักอะ อยากได้ชุดน่ารักน่ารักอะ เนี่ยมันก็จะมีบอกค่าว่าเออเป็นยังไง ใส่ตัวนี้แล้วมีอะไร ส่งผลยังไงบ้างเนี่ย เนี่ยเราได้ตัวนี้มาใหม่เมื่อเช้า อืม เปลี่ยน ลองดูชุดอันอื่นสิ นี่อันนี้ได้ ได้มาเมื่อวาน เออ ชุดนี้ก็เก๋กูด โอเคอยู่ แล้วก็ต่อไปก็จะไม่ใส่แว่นละ ไม่ใส่แว่นดีกว่า รู้สึกมันเท่ไปหน่อย เออ จะได้เห็นตา เห็นตาสวยๆ มีอะไรใหม่บ้างไปดูซิโอเค เออ ขอลองดูผมแป๊บหนึ่งนะคะ เราอยากรู้ว่ามันมีทรงผมอะไรอัปเดตมั่ง ตรงนี้เหรอ ทรงนี้เหมือนไอ้นี่นะ คุณนายมาก เหมือนคุณนาย คุณนงคุณนาย อืม เมื่อกี้ว่าเอาผมสั้น อุ๊ย อันนี้น่ารักอะ อุ๊ย น่ารักจัง ทุกคนว่าไง อันนี้เลิศไหม โอ้ สี น่ารักอะ อันเนี้ย สีผมสีนี้แล้วกัน สีนี้ สีนี้สวย โอเค ซื้อค่ะ เนี่ย ก็ซื้ออยู่อย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะเก็บตังค์ได้เนี่ยฮะ เดี๋ยวขอดูเกี่ยวกับ อันนี้ สีผิว เราอยากดูเกี่ยวกับพวกอะไรอ่ะ นะ หาไม่เจออะ สร้อย ยังไม่ได้ใส่สร้อยไม่ได้ เราต้องจึ้ง ต้องปังปุริเย่มาก ใส่สร้อยอะไรดีอ่ะ ไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ ไม่ค่อยมีให้เลือกอ่ะ อันนี้ล่ะ เนาะ แต่ใส่ติดติดคอก็สวยนะ แต่ว่าสีมันมีน้อยอ่ะ สีแดงไง เออ เข้ากับเสื้อดี อ่ะ อ่ะ พอละ เดี๋ยวให้นางไป น้องรอเลย แล้วก็ ต่อไปคนนี้ คนนี้เหรอ ภารกิจอีก อ๋อ อันนี้อยู่อีกบ้านหนึ่งค่ะคนนี้ เดี๋ยวเราก็ช่วยทำให้มัน จบภารกิจไวๆ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็รอรันไปเรื่อยๆ ไหนดูคนนี้หน่อยสิ คนนี้ เออ เรายังไม่ได้ทัวร์บ้านนี้เลยนะ มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย อ่ะ อันนี้คือบ้านของเรา นี่ ดูชั้นไหนก่อน ชั้นสองก่อนแล้วกัน อ่ะ ชั้นสองนะคะ ห้องแรกเลย อันนี้ห้องเบบีเห็นไหม น่ารัก ต่อไปห้องสองก็จะมีแบบ เออ เผื่อลูกชาย ลูกสาวนอน ก็ยังแบบไม่โตมากก็ให้มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ห้องนี้ชอบห้องนี้สุด เพราะว่าเนี่ยดูดิ มันมีความเข้ากันน่ะ กับโทนห้องกับโทนเตียงอ่ะ นี่ทีวีเครื่องใหญ่มาก นี่มีแอบมีตู้เย็นด้วย เด็กอ้วนอย่างเราต้องมีตู้เย็นในห้องนะคะ แล้วก็อันนี้โซนออกกำลังกายนั่งพักผ่อนค่ะ อ่า โอเค ต่อไปข้างล่าง ข้างล่างเราก็จะทัวร์ห้องนี้ก่อนเลย ห้องบันได ก็จะมีอะไรมากมาย อ่า แล้วก็มีห้องครัว ห้องครัวนี้ถือว่าเราชอบมากเลยนะ เพราะว่ามันแบบ ของมันเยอะอะ มันเต็มเลยอะ แต่อีกบ้านหนึ่งคือน้อยมาก แล้วก็โซนทีวี
Weeby. Wab. Dagopti Niskubu.
คลีนมาก
Miles.
แล้วก็นี่กีตาร์ เปลี่ยนสีแหละ เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ห้องทำงาน ทำงาน ทำงาน โอเค พอแล้ว ไปแล้ว